สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่ลมโชยสองตัดผมนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องนะครับการทำให้นวลนะครับ หลังจากที่ เราได้ มีคลิปต่างๆออกไปนะครับที่จะ มาพูดเรื่องนะครับการทำให้นวลมีทำได้สามวิธีนะครับสามวิธีครับการทำให้นวล นวลคือครับ ให้ หลังจากที่มีขาวไถขาวขึ้นไปแล้วนะครับต้องมีนวลนะครับทรงผมที่จะ ถึงจะสวยงามนะครับต้องมีนวลนะครับ มีนวลขึ้นไปนวลมากนวลน้อยก็ให้มีนวลนะครับต่อจากขาวนะครับ ก็ส่วนมากเพื่อนๆบางท่านบางคนบางช่างนะครับ ก็ยังไม่ ความนวลก็ยังไม่ เก่งเท่าไหร่นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ฝึกใหม่นะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องความการทำให้นวลมี ผมทำได้ ทำได้สามวิธีนะครับ โดยวิธีแรกก็ หลังจากที่เราไถขาวนะครับโดยเฉพาะรองทรงนะครับรองทรง หลังจากที่ไถขาวแล้วเราต้องใช้ วีเล็กนะครับต่อจากขาวนะครับใช้วีเล็กโดยเอาส่วนปลายนะครับ การทำให้นวลนะครับการทำให้นวลโดยการใช้วีเล็ก เราไม่ ส่วนมากเราจะใช้ไม่ได้ครับถ้าจะ เอา ปัตเตอร์เลียนมาไถกลางกลางแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเอามุมใดมุมหนึ่งนะครับ จะเอียงจะตะแคงก็ได้นะครับมุมใดมุมหนึ่งของ ของปัตเตอร์เลียนนะครับนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับก็หน้า ฟันหวีเรามันแคบนะครับบางที ฟันปัตเตอร์เลียนจะไป ถึงส่วนอื่นนะครับถึงส่วนอื่น ทำให้มีความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนวล ต่อจากขาวเราต้องใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับโดยการตวัดแบบนี้นะครับ แบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ โดยเอามุมซ้ายนะครับหรือว่ามุมขวานะครับ แบบนี้นะครับ การใช้นะครับ วิธีที่สองการทำให้นวลก็คือนะครับ โดยการ ตวัดปัตเตอร์เลียนนะครับไถขาวแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ ตวัดขึ้นแบบเผยนะครับตวัดเผยหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ ตวัดเผยเผยเผยก็สามารถให้นวลได้เหมือนกันนะครับแต่ต้อง ใช้วิจารณญาณใช้ ความชำนาญพอสมควรในการตวัดเผยให้นวลนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับวิธีที่สามก็คือการ โยกฟันปัตเตอร์เลียนล่างสุดนะครับโยกฟันปัตเตอร์เลียนให้อยู่ล่างสุดถ้าบนบนสุดก็จะเป็นไถขาวนะครับถ้าล่างสุดก็จะเป็นเทียบเท่ากับกล่องฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ เป็นการไถเผยนะครับไถเผยหรือว่าตวัดได้เหมือนกันครับไถเผยเผยเผยหรือว่าไถเผยก็ช้าก็ได้นะครับ พยายามเผยนะครับ เผยหาตัวเรานะครับปัตเตอร์เลียนนะครับ ความ นวลก็จะ มีได้ขึ้นมานะครับ ต่อจากขาวนะครับ หรือเราจะไม่มีขาวเราจะเอา ศูนย์จุดห้า ไถเผยเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็น เป็นรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ได้เหมือนกันส่วนมากจะขาวนะครับจะชอบขาวนะยิ่งทรงผมมาตรฐานจะชอบขาวนวลขึ้นนะนะครับ ก็จะได้สะอาดนะครับ ขนจะได้ไม่มีนะครับไรผมขนขน ก็จะสะอาดนะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นเราก็ใช้มีดโกนกั้นรอบนะครับโดยการนี่นี่คือวิธีการ วิธีการทำนวลทำได้สามวิธีนะครับโดยวีเล็กนะครับ วีเล็กนะครับ ทำให้นวลต่อขาวนะครับ ส่วนที่สองก็ ไถนะครับ ไถตวัดขึ้นนะครับจากขาวตวัดขึ้นนะครับ นะครับต้องใช้ความชำนาญนะครับปัตเตอร์เลียนต้องคมนะครับต้องแรงนะครับ เผยขึ้นนะครับ ไถตวัดไถเผยได้หมดนะครับแต่ฟันฟันจะขึ้นบนสุดนะครับเรา ฟันจะโยกบนสุดนะครับ ก็ไถขาวนะครับ แต่ลำดับที่สามนะครับก็คือใช้ ปัตเตอร์เลียนมีเครื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าโยกฟันให้อยู่ล่างสุดแล้วก็ไถเผยหรือจะตวัดเผยก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นวิธีการทำให้นวลนะครับ ทั้งสาม แบบนะครับ ทำได้สามแบบนะครับกับ หวีเล็ก ทำให้นวลได้นะครับหรือไถตวัดปัตเตอร์เลียนนะครับ ทำให้นวลได้สามก็ใช้ปัตเตอร์เลียนขยับฟันเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชำนาญการนะครับขยับฟันล่างสุดแล้วไถตวัดเผยขึ้นได้เลยก็จะได้ความนวลตามที่ต้องการนะครับทีนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้นะครับ